กูคิดออกแล้ว กูจะให้มึงทำอะไร
ถ้าฉันทำฉันจะได้ออกไปใช่ไหมจ๊ะ
แน่นอน
ให้ฉันทำอะไรให้ฉันทำอะไร
มึงฟังนะ กูเนี่ยอยากได้เพื่อนของมึงที่ชื่อว่า ชาลา มาทำงานให้กูที่นี่ ถ้ามึงทำได้เนี่ย กูจะลบคลิปโป๊ของมึงให้หมดเลย แล้วมึงเนี่ยอยากไปไหนมึงก็ไป มึงทำได้ไหม
คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องเป็นเพื่อนฉันด้วย ชาลามันเป็นคนดี อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ
ก็แล้วแต่มึง มึงอยากอยู่กับกู ทำงานกับกูไปตลอด ก็ตามใจ
ให้ให้ฉันหาผู้หญิงคนอื่นมาแทนได้ไหม ได้ไหม ให้ฉันหาคนอื่นนะ
นี่ มึงคิดว่ามึงอยู่ฐานะไหน ที่มาต่อรองกูเนี่ยฮะ กูให้ข้อเสนออย่างเงี้ย เป็นบุญของมึงแค่ไหนละ